ลุ้นนำกัน สิถืกบ่ เอานั่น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 น่ะ เอานั่นนะ หัวสวายอยู่นะ เอานั่นละ ยิงหั่นละ
ยิงเลย
เออ ยิง เฮ้ย จบ โอ้ ติดตามนายพรานไปแล้วครับพี่น้อง วันนี้มาลุ้นนำกันอีกครับ พญายุทธที่เก่าล่ะ อุปกรณ์เรา อยู่หม่องเก่าหนองเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่มาใส่ดอก ไล่เขียดอยู่แถวนี้แหละ หุ่นไปแล้ว นี่คือจอมยุทธของแท้ครับ พญายุทธ คนเราแดดฮ้อนก็ไปตามภาษาพญายุทธล่ะ หาอยู่หากินหมานครับ อย่างแนวๆ ไปพุ่นแล้ว มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อเนี่ย ต้องไล่แบบนี้ซะก่อน ว่าไล่แล้วก็สิมานั่งจอบด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ย่างไปแล้ว โอ้ย ต้องมันนี่หลีเด้อครับพี่น้อง จังสิได้ ริบดับริบดับไปแล้ว วิถีจอมยุทธ ไล่เขียดออกจากป่า เอาพี่น้อง หลังจากที่พญายุทธไล่เขียดลงหนองน้ำเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มาเบิ่ง วันนี้เราก็มานั่งจอบจังซี่ละ นั่งขึ้นหัวมาก็เสร็จพญายุทธหมดละ เมื่อวานได้ไปบ่ของวานเนี่ย บ่ได้ไป มื้อก่อนซองจังซี่แหล้ว มีลูกผูพร้อม มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้บ่มื้อเนี่ย ติดตามมาหลายมื้อแล้ว บ่ทันได้หมานจักเทื่ออยู่ พี่น้องนี่ลูกดอก ลูกดอกนี่ก็บ่แม่นลูกดอกธรรมดาครับนี่ ต้องมีลวดเฮ็ดไว้แบบนี้พร้อมครับ เวลายิงถืกกบนี่มันจังสิบ่หลุด นี่ลูกดอก เอาลวดขันไว้พร้อมแล้วก็ เวลายิง นั่งจอบเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกัน สิถืกบ่ เอานั่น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 น่ะ เอานั่นนะ หัวสวายอยู่นะ เอานั่นละ ยิงหั่นละ
ยิงเลย
เออ ยิง เฮ้ย จบ โอ้ แม่นแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง ไป พญายุทธหมานอีกแล้ว ไป ลงไปเอาบัดนี้ เฮ้ย โตใหญ่ๆ ครับ เบิ่ง เบิ่ง หุ่น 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 หมานแล้ว หุ่น หุ่น สุดยอด สุดยอด หุ่นครับ ไปเอาแล้ว หุ่นน่ะ อึ๊บ โอ้ มันตัวใหญ่วะ โอ้ ส่ำนี้ล่ะ พอป่น พอป่นพุ่นน่ะ น้องพี่น้อง เอ้ย โอ้ หมานหมาน นายพรานของแท้ครับ ได้เรียบร้อยแล้ว สุดยอด สุดยอด หนึ่งตัวครับมื้อนี้ โอ้ จอบมาหลายมื้อแล้ว